สวัสดีครับ วันนี้จะมาตัดผมแนวทรงวินเทจนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะการตัดแบบข้างขาวนิดนึงนะครับ เริ่มต้นก็จะเปิดข้างด้านขวานะครับ เปิดสูงเลยนะครับผม ก็จะไล่ไปนะครับ จากนั้นก็มาเปิดตีนผมขึ้นนิดนึงนะครับ ให้ข้างค่อนข้างขาวนะครับ เราจะไล่ไปเรื่อยนะครับ รอบศีรษะนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็สะบัดตีนผมให้มันขาวนะครับผม อันนี้ก็จะเชื่อมกับส่วนหน้านะครับ แล้วก็มาไล่ด้านหลังต่อนะครับ จากนั้นก็เอาหวีใหญ่มาเก็บ อันนี้เป็นหวีด้านละเอียดนะครับ เก็บนะครับ จากนั้นเราก็จะมาสะบัดตีนผมเชื่อมระหว่างจุดขาวกับจุดหวีละเอียดนะครับ จากนั้นก็จะมาตัดทางด้านซ้ายนะครับ เราก็เปิดสูงขึ้นมาเลยนะครับ เปิดเชื่อมกับด้านหลังมานะครับผม จากนั้นเราก็มาเก็บตีนผมด้านด้านซ้ายให้ขาวนะครับผม แล้วก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นหวีละเอียดนะครับ จากนั้นเราก็มาสะบัดตีนผมเชื่อมกับส่วนที่หวีละเอียดตัดไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บผมส่วนด้านบนนะครับ โดยในส่วนนี้เราจะเชื่อมกับผมด้านล่างนะครับ เป็นลักษณะการเชื่อมเหมือนกับรองทรงสูงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวไว้ขอบนิดนึงนะครับ เราจะเปิดตรงขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้จะหวีผมส่วนที่เกินออกมาแล้วก็ตัดออกนะครับผมจากนั้นก็มาเป็นด้านหลังนะครับ เราก็จะเชื่อมจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ ให้เป็นขอบที่ชัดเจนขึ้นมานะครับ แล้วคราวนี้เราจะมาเก็บตีนผมทางด้านขวานะครับ อันนี้จะเป็นหวีในส่วนของหวีด้านละเอียดของหวีใหญ่นะครับ แล้วก็มาสะบัดเชื่อมนะครับ สังเกตดูว่าขอบจะเริ่มหายไปนะครับ รอยต่อจะเริ่มบางลงนะครับ จากนั้นเราจะมาเก็บส่วนหน้าต่อนะครับ แล้วก็เป็นส่วนตรงกลางนะครับ เราก็ตัดเชื่อมกันไปค่อยๆตัดนะครับผม จากนั้นเราจะมาเป็นหวีเล็กนะครับ อันนี้จะเริ่มเป็นการเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ เราจะกันขอบก่อนนะครับผม กันส่วนด้านหน้าก่อน อันนี้ให้เส้นมันคมนิดนึงนะครับผม จะได้ดูแบบเห็นได้ชัดนะครับ เส้นจะได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนนี้เป็นการเก็บรายละเอียดโดยใช้หวีเล็กนะครับผม พอหวีเล็กเช็คเข้าไปนะครับ ส่วนไหนที่ผมเกินออกมาเราก็ตัดออกนะครับ หวีเล็กนี่ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ เพราะว่ามีโอกาสพลาดได้ง่ายนะครับ ตรงไหนที่เกินออกมาก็ตัดออกนะครับ ใช้หวีเล็กเช็คเข้าไปนะครับ แนบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เรากันขอบส่วนด้านซ้ายนะครับผม จากนั้นเราจะมา ใช้ เป็นแบตเตอรี่มาเก็บ ไล่เฟดนิดนึงนะครับ ตรงส่วนที่ เราใช้หวีเข้าไม่ไม่ถนัดนะครับ อันนี้จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ของแบตเตอรี่เก็บเพิ่มนะครับ จากนั้นเราก็มาลง มีดโกนนะครับ เพื่อให้ขอบเห็นได้ชัดขึ้นนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาซอยให้ผมบางลงนะครับผม เพื่อที่ว่าผมจะได้มีความพลิ้วแล้วก็เซตผมได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปัดไล่เศษผมนะครับผม ไล่เศษผมออก แล้วก็เซตผมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไดผมเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ปัดไล่ทำความสะอาดนะครับ จากนั้นก็มาใส่เจลเซ็ตผมให้ลูกค้านะครับ โอเคครับผมก็จะเป็นการเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ทรงออกแนววินเทจนิดนึงนะครับ อันนี้ตีนผมจะขาวนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
Stop.